สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้กิจกรรม Winterfest ก็ได้เริ่มต้นใน Fortnite อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เขาจะให้เรา เล่นแล้วก็แจกของฟรีๆ ล็อกอินมาเราก็จะได้ของแล้วนะคะ โดยของพวกนี้เนี่ยมันจะได้จากการเปิดกล่องของขวัญเฉยๆ แล้วก็การทำ quest วิธีการดูมาดูที่ตรง quest นี้นะคะ อันบนที่เขามีรูปนาฬิกาหมุนแล้วก็มีเลขแจ้งหนึ่งก็คือบอกว่ากิจกรรมนี้จะหมดในอีกกี่สัปดาห์อีกกี่วันนะคะ ก็จะต้องทำให้หมดก่อนที่มันจะหมดเวลานะคะ คือทำ quest แล้วก็เปิดกล่องของขวัญให้หมด เพื่อที่เราจะได้รับของฟรีนะคะ ดูตรงด้านล่าง Winterfest เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมีตั้ง 19 อันน่ะ แปลว่าเราจะต้องทำ quest ทั้งหมด 19 อันถึงจะได้ pickaxe อันนี้นะคะ แล้วก็ ส่วน Complete the Ship It นะคะ อันนี้จะต้องไปเล่นนะคะ เข้าใจว่าจะต้องไปเล่นก็ไปเล่นในโหมด Ship It แต่ว่าซาจะทำคลิปอันนี้แยกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเปิดของขวัญกันดีกว่าค่ะ การเปิดของขวัญเนี่ยมันเขียนว่า Daily Gift แปลว่าเข้าทุกวันได้ทุกวันนะคะ แล้วใครที่มาทีหลัง แต่ว่ายังอยู่ในช่วงเวลากิจกรรม Winterfest เนี่ย ก็น่าจะได้เหมือนกัน ก็คือว่าเราไม่ได้ล็อกอินวันนี้ใช่ไหมคะ วันนี้แบบไม่ว่างยุ่งมา ผ่านไป 2 วันค่อยล็อกอิน ก็น่าจะเปิดของขวัญได้ครบทุกกล่องเหมือนกัน ก็คือว่ามันอาจจะแบบดองไว้ให้อะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าชิ้นแรกมันจะเป็นอะไร แต่ส่วนตัวทรายเข้าใจว่าเปิดอะไรก็ได้ของเรียงเหมือนกันนะคะ ไม่มีการสุ่ม เพราะว่าปีก่อนๆมันจะเป็นการสุ่มมีของขวัญทั้งหมดตั้งแบบเป็น10กล่องอะไรอย่างเงี้ย ใครอยากเปิดกล่องไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ ช่วงหลังมันก็จะ แบบประมาณว่าคนก็มาเฉลยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเลือกได้ แต่ว่าอันนี้น่าจะเรียงลำดับมากด Open ดีกว่าค่ะ กดนะ มาแล้วนะคะ อันนี้ได้ของเป็นดาบนะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่เป็น Crew Member หรือว่า Fortnite Crew Member อยู่เนี่ย ก็จะได้สไตล์เพิ่มด้วยนะคะ เป็นดาบที่ห่อด้วยถุง กระดาษห่อของขวัญนะคะ เนี่ยกดเคลมปุ๊บ ของก็จะเข้ามาใน ID ทีนี้พอเราเข้ามาตรงนี้แล้วอ่ะ ก็จะเห็นว่ามันบอกว่า เอ้ยเนี่ยต้องรอมัน refresh อีก 6 ชั่วโมง 37 นาทีนะคะ ก็กล่องใหม่จะมาให้เราเปิดก็เข้ามาล็อกอินทุกวัน เปิดทุกวัน ได้ของทุกวันนะคะ ส่วนมีกี่ชิ้นนี่ทรายไม่ได้ตามข่าวแต่ปีก่อนๆประมาณ 10 กว่าชิ้น แล้วก็จะมี skin อยู่ 2 skin นะคะ แต่ปีนี้เขา บอกมาแล้วมั้งว่าเขาจะให้ skin นี้เป็น skin พิเศษเลย แล้วก็มีน้องต้นไม้น้องพุ่ม Bush Ranger อีกตัวหนึ่งอะถ้าแซจำไม่ผิดนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีแค่2 skin นี้ แล้วก็มี skin อื่นโผล่มาอีกหรือเปล่าต้องคอยดูกันนะคะ ก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมให้หมดก่อนที่มันจะหมดเวลานะคะ อย่าลืมนะคะ มี 2 ส่วน Winterfest แล้วก็อันนี้เป็น Daily Gift Winterfest เดี๋ยวทรายจะทำ quest ให้ทุกอันนะคะ แล้วก็ทุกๆคนก็ติดตรงไหนไปดูตรงนั้นได้นะคะทรายจะทำแยกไว้ทุกคลิปเลยเพื่อที่จะได้ไม่งงกันนะคะ โอเค งั้นคลิปนี้ทรายขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่ช่วย support ทรายไม่ว่าจะเป็นช่องทาง donate ผ่าน True Money Wallet พร้อมเพย์ตาม QR Code แล้วก็เบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกช่องส่งของขวัญมาให้ แล้วก็ ส่ง Super Chat Super Sticker ต่างๆนะคะทรายขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ขอให้สนุกสนานกับการเล่น Fortnite แล้วก็ถ้าใครที่มีคำถามสามารถ พิมพ์ไว้ได้เลยที่ตรงคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวทรายจะไปช่วยตอบถ้าเกิดว่าทรายตอบได้นะคะ <laughs> โอเคค่ะทรายขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ